สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกันในคอร์สของ Defi Decentralized and Gaming นะครับ คืออันนี้ผมจะทำคลิปนี้นะฮะก็คือเป็นผมถือว่าเป็นบทที่หนึ่งแล้วกันนะฮะเพราะว่า ตัวคลิปนะครับ ตัวของ ตัวคลิป ตามหลักแล้วเนี่ยก็คือที่น้องเขาอัปโหลดไปที่ผมสอนไว้นะฮะหรือว่าตัวผมสอนไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมเป็นอะไรที่อยู่ในเฟซนะฮะอยู่ใน Facebook นะครับ ก็ ผมกะว่า คือจะทำใหม่ทั้งหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นทุกอย่างนะฮะคือจะทำใหม่ทั้งหมดนะฮะเพราะว่า ในเรื่องแล้วก็ เรื่องของคุณภาพในส่วนของตัวของเฟซนะครับ ในคุณภาพของภาพนะฮะภาพในเฟซเนี่ย มันมีปัญหานะฮะคือสมมติว่าเรา เราทำในเฟซเราเนี่ยนะฮะแล้วทีนี้เนี่ยมันมีปัญหานะฮะคือ การที่ลงไปแล้วความละเอียดมันไม่ได้นะฮะมันซึ่งมันจะดูไอ้ตัวหนังสือสมมติว่า ตัวผมเนี่ยขยายนะครับ อย่างเงี้ยฮะก็คือความละเอียดมันไม่ได้นะฮะกะว่าเดี๋ยวจะเอาไปลงไว้ในของYouTube Private นะครับ นะฮะเพราะว่ามัน ละเอียดกว่านะครับ อย่างที่สองคือมันยังไม่ได้เรียงตามบทอะไร เยอะนะครับนะ ฮะเดี๋ยวจะทำให้มาเรียงตามบทนะครับ ทุกอย่างนะครับ โอเคทีนี้เนี่ยครับ คือตอนแรกเนี่ยฮะก็คือผมก็ในคอร์สนะฮะผมก็จะเอาตัวของ cloning ของตัวของPancakeSwap นะครับ เป็นตัว สอนนะครับทั้งหมดนะฮะ ตัว cloning ของ PancakeSwap นะฮะ คือตัวของ Defi Decentralized ของตัวของ Pancake นะครับโดยใช้ แพลตฟอร์มที่มันอยู่ใน Git ของ Pancake นะครับทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็น Token List นะครับ ก็พวก Front End นะครับ แล้วก็พวก ดูวิธีการใช้ก็คือผมกะว่าจะ ผม จะใช้ตัวของใน Pancake เนี่ยเป็นตัวสอนทั้งหมดนะครับ นะฮะ Token List นะครับ อันนี้คือโทเค็นนะครับ นะฮะ ก็คือก็จะใช้ตัวของ โทเค็นที่อยู่ใน ของ Pancake แล้วก็พวก Pancake Toolkit นะครับSDK อะไรประมาณนี้ฮะก็จะใช้พวกนี้นะครับ ในการทำนะฮะ ในส่วน อันนี้ก็คือนะฮะว่าเราจะมาเปลี่ยนโทเค็นยังไงนะฮะแล้วก็ใช้ตัวของ Testnet ยังไงนะครับ ผมก็จะสอนว่าเราใช้ Testnet test ก่อนยังไงโดยที่ว่าเราไม่ต้องไปใช้แบบเงินจริงๆในการมิ้นเหรียญออกมานะครับถ้าสมมติว่าเรามิ้นออกมาเนี่ยเราใช้ตัวของ ตัวของพวกEthereum Remix นะฮะแล้วก็เรามิ้น ของ เหรียญที่ มิ้นเหรียญโทเค็นที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยมันจะไปกินเงินเราจริงๆเราจะไปใช้ยังไงนะฮะโทเค็นเราต้องสร้างกี่ตัวนะฮะ สร้างอะไรบ้างฮะทำไมต้องมีโทเค็นเนี่ยฮะก็เดี๋ยวผมจะบอกวิธี บอกในคอร์สนะครับนะฮะ คือตัวนี้ก็คือน่าจะเกริ่นก่อนนะฮะว่า เหมือนเริ่มทำใหม่อะฮะสำหรับคอร์สนี้นะครับ นะ ส่วนในเกมเนี่ยครับในเกมเนี่ยผมจะใช้เป็นเกมผีนะฮะเกมผีเกมแบบ ใช้เป็น ตัวของโปรแกรมของ เขียนด้วย Unreal Engine นะครับแล้วก็ใช้ Low Code ของที่อยู่ในUnreal นะฮะ Unreal Engine นะครับก็จะใช้ตัว นั้นเป็นตัวเขียนนะครับเขียนเกมนะครับ ส่วนพวกอวตารอะไรก็อวตารก็เดี๋ยวก็จะใช้ตัวแพลตฟอร์มตัวอื่นนะครับที่จะเอามาใช้งานร่วมกับตัวของ ตัวที่สร้างเกมนะครับ ที่อยู่ก็จะเอามาประกอบใน Unreal ต่างๆนะฮะพวกโมเดลต่างๆนะครับกระทั่งอวตารทั้งหลายนะครับ ก็ผมจะใช้ Unreal Engine เวอร์ชัน5นะครับ ตัวเวอร์ชัน5นะครับซึ่งตอนนี้ใหม่ๆก็ตอนแรกคือผมยังไม่เอามาใช้นะฮะของเวอร์ชัน5เพราะจะมีปัญหานะครับ ก็ ต่อไปเนี่ยผมก็จะเน้นเรื่องของเกม นะฮะ NFT แล้วก็ Defi Decentralized นะครับนี้นะครับ ก็จะมาเน้นในส่วนนี้นะครับสำหรับ ไม่ว่าจะเป็นตัวคอร์สนะฮะแล้วก็ตัวของกลุ่มนะครับก็จะทำตรงนี้อีกสัก 2-3 เดือนนะครับแล้วก็จะไปทำ Web Server ต่อเพราะ Web Server ก็ไม่น่าจะมีอะไรละนะครับ Web Server น่าจะเดี๋ยวมีอะไรใหม่เดี๋ยวผมค่อยคอยอัปเดตแล้วกันนะฮะในส่วนของคอร์ส Web Server นะครับ ส่วนในคอร์สของ Pentest นี่ก็ยังไม่มีอะไรใหม่นะครับก็ พื้นฐานมันก็จะมี ประมาณนั้นนะฮะแล้วก็ให้ทุกคนเอาไป ปรับใช้นะครับที่อยู่ในกลุ่มนะฮะ นะฮะก็คอร์สนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ นะฮะก็ช่วงนี้นะฮะเข้ามาเรียนนะฮะก็จะแถมซื้อ1คอร์สฟรี1คอร์สนะครับนะฮะแล้วก็แถมตัวของ Relay EPS นะครับ นะฮะ นะครับ Relay EPS อีกตัวนึงฮะโอ้โหผมว่าคุ้มสุดๆนะครับ นะฮะแล้วก็ตัวของคอร์ส Pentest นี่ก็จะ ถ้ามีอะไรใหม่อะฮะมีช่องโหว่อะไรใหม่เนี่ยก็เดี๋ยวจะอัปเดตไว้นะครับฮะ แต่ทีนี้เนี่ยถ้าสมมติว่ามีช่องโหว่อะไรที่ผมหาอุปกรณ์ไม่ได้ที่จะเอามาทำเป็นช่องโหว่หรือว่าตัวของ เฟิร์มแวร์ตัวไหนที่มันมีช่องโหว่อย่างเงี้ยถ้าหาไม่ได้ก็เดี๋ยวจะพยายามหามานะครับ ก็ต่อไปคอร์สเนี่ยก็คือตัวของ Defi Decentralized เนี่ยเดี๋ยวผมจะ ทำใหม่นะครับก็จะทำแบบ ก็คือทำเอาบทเก่านั่นแหละฮะก็เอาบทเก่านั่นแหละมาทำใหม่นะฮะ มารีแล้วก็ทำใหม่นะครับนะฮะส่วนของ Web Server มีอะไรใหม่เดี๋ยวผมจะอัพลงไปนะครับนะฮะ ส่วนเว็บ ส่วนคอร์สพวกนี้ก็จะเป็นของอาจารย์อ่างนะฮะก็เดี๋ยวถ้าอาจารย์อ่างมีอะไร ใหม่ๆก็จะคอยอัปเดตให้นะครับ แต่ช่วงนี้เห็นน้องเขายุ่งๆนะฮะก็ น่าจะยุ่งเรื่องงาน แอดมินเขานะครับ ฮะ โอเคก็อันนี้เป็นแบบเป็นคลิปแนะนำนะว่าผมจะมาทำเรื่องของคอร์ส ตัวฮะใครลงคอร์สนะฮะตัวของ Defi Decentralized นะฮะก็ ตอนนี้เนี่ย คือมัน 2,000 นะเดี๋ยวผมจะให้น้องเขาลดราคาให้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะเอามาทำ เดี๋ยวจะเอามาทำตัวของ เนี่ยฮะก็จะมี นะฮะก็บทการเรียนการสอนก็จะประมาณนี้นะครับฮะ ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ ใต้ คลิปนะครับฮะ โอเคก็ใครสนใจก็ มาลง คอร์สได้นะฮะเดี๋ยวผมให้ลดราคาให้เหลือประมาณ 1,500 พอฮะเพราะว่าเดี๋ยวช่วงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะรีทำใหม่นะฮะคือ ทำใหม่ดีกว่านะครับ นะครับ ก็ตั้งแต่การทำเหรียญนะฮะคริปโตนะครับส่วนเรื่องของเกมก็จะแบ่งเป็นสองช่วงสองส่วนนะฮะก็ทำเหรียญแล้วก็ ทำพวกสร้างเหรียญแล้วก็ทำเว็บ DeFi นะฮะทำ DeFi Decentralized นะฮะพวก NFT โพเงี้ยครับ เป็น PancakeSwap มีอะไรบ้างก็จะทำตามนั้นนะฮะ ก็จะมีฟาร์มโพนะครับแล้วก็หน้าของเทรดนะฮะแล้วก็ NFT ก็ทำตามเขานะครับเพราะว่าตัวของ NFT ก็โคลนมามันก็ พูดถึงว่ามันก็ ทำงานได้เต็มที่นะฮะ พอผมก็จะมาแบบ เปลี่ยนตามนี้นะครับในส่วนของ หน้าตามันเนี่ยก็เดี๋ยวเราค่อยมาเปลี่ยนเอาทีหลังแล้วกันนะครับส่วนใหญ่เนี่ยฮะก็ที่เขา เอาไปใช้เนี่ยเขาก็จะเอาตัวของแพลตฟอร์มของตัวของ Pancake เนี่ยครับ ฮะเป็น fork ใหม่นะครับคือเอาไปทำใหม่นะฮะเป็น fork ใหม่เป็นรูปแบบของเขาเองนะครับในเว็บของ DeFi ทั้งหลายนะครับก็แล้วแต่นะครับว่าจะใครจะอัปเดตยังไง แต่ช่วงนี้ก็เหรียญรู้สึกว่า แหมพูดถึงราคามันแบบ ทรมานจิตใจมากนะฮะ ใบนั้น ผมก็แบบ คือพูดถึงเรื่องดอยนะพูดถึงเรื่องดอยเหรียญเนี่ยผมแบบ ผมดอยสูงมากเลยฮะโดยเฉพาะไอชิบะเนี่ยฮะทำแบบอยู่ นะฮะ แดงอย่างเดียวเลยฮะช่วงนี้นะครับ ยังไม่พอฮะช่วงนี้มีสงครามอีกไม่รู้จะมีนิวเคลียร์ลงหรือเปล่า นิวเคลียร์ลงนี่-2เลยนะ ฮะชิบะเนี่ยทำแสบนะฮะ ประมาณ 3-4 แสนนะที่ผมลงไปก็โดนไป นะครับ เล่นเอาช่วงนี้จนเลย เงินผมส่วนใหญ่เนี่ยผมจะเอาไปไว้ในคริปโตนะฮะนะฮะก็ฝังรากลึกไว้ถือว่าเป็นการฝาก รายชาติแล้วกันฮะไม่ต้องรายปี นะฮะราย10 ปีแล้วกัน หนึ่งทศวรรษเนี่ยนะฮะฝากไว้1 ทศวรรษนะฮะ ตอนแก่ๆอายุ80เนาะนะฮะตอนนี้ผม40 44อายุสัก80นะฮะเดี๋ยวค่อยเบิกมาใช้แล้วกันนะฮะ ฝากไว้สัก1 ทศวรรษนะฮะถือว่าเป็นอย่างนั้นนะฮะถ้าเหรียญมัน ไปรับผูไปก่อนเนาะนะฮะพูดถึงนะฮะ ไม่รู้ว่าตอนนั้นนี่ไบแนนยังอยู่หรือเปล่านะฮะ ผมก็ไปตอนนี้เนี่ยผมย้ายพวก ทรัพย์สินของผมไปไว้ใน hardware wallet หมดละ เพราะว่ามัน ตอนแรกก็ผมก็เอาไว้ใน Exchange เนาะนะฮะเอาไว้ในเว็บ Exchange เอา รู้สึกมันนานเกินไปอ่ะผมก็ย้ายไปไว้ใน Hardware Wallet นะครับ ช่วงนี้ก็ซบเซามาก ปีก่อนนะปีที่แล้วมันเป็นยุคทองของคริปโตจริง โอเคก็ เดี๋ยว คลิปหน้านะเดี๋ยวผมจะมา บอกนะฮะว่าอะไรเป็นอะไรนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะทำคลิปต่อไปนะฮะ อันนี้ก็จะ ในคอร์สอ่ะเดี๋ยวผมจะเริ่มทำบทที่1ของตัวของคอร์สเลยเลยกันนะครับ ก็ อันนี้ไม่ใช่บทที่1นะอันนี้เป็นแนะนำเฉยๆนะ ก็เดี๋ยวบทที่1เดี๋ยวผมจะทำตัวคอร์สเลยเลยกันนะครับ แต่ว่าบทที่1น่าจะเป็นการสร้างพวก ตั้งเหรียญก่อนนะฮะแล้วก็ค่อยมาแนะนำในส่วน ต่างๆในแพนเค้กนะครับ แพนเค้กนะครับ โอเคก็นี่แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันครับสวัสดีครับ